มาซื้อปลาแซลมอนตัว สวัสดีค่ะนุชซ่าบ้าเฮ็ดเวียกมาอีกแล้วค่ะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะคะ วันหยุดที่ตื่นตั้งแต่เช้าๆเลยค่ะ ก็คือตี 5เลยนะคะ ก็ไปที่ทำงานที่สามีนะคะก็เลยแวะมาซื้อของที่Restaurant Depot นะคะ คือร้านเจ้าประจำนะคะ นี่คือถนนสายที่ชอบมาบ่อยนะคะ มาประจำจนจำได้นะคะเพื่อนๆก็มีร้านหลายร้านนะคะ ก็จะมีร้านซื้อผักบ้างนะคะ ซื้อเนื้อสัตว์คือจุดศูนย์รวมก็คือส่วนมากก็จะไป Restaurant Depot นะคะ เพราะว่าร้านนี้ก็จะเป็นร้านที่แบบว่าสามารถซื้อของได้หลากหลายนะคะ ไปกันเลยค่ะเพื่อนๆ เช้านี้ก็จะมีแซนด์วิชไว้ทานในรถด้วยนะคะ น่ากินมาก ๆ เลยค่ะ ตอนเช้า ๆ ก็จะต้องรองท้องด้วยแซนด์วิชก่อนนะคะรถติดไฟแดงค่ะ ตอนนี้ก็รอเวลาอีกสักหนึ่งประมาณ1นาทีนะคะ ก็จะถึงที่จุดหมายปลายทางนะคะ คือ Restaurant Depot นะคะ เพื่อนๆนี่ก็เป็นสถานที่ซื้อของนะคะ อยู่ใน Restaurant Depot ค่ะเพื่อนอันนี้มาซื้อปลาแซลมอนตัวข้าวแล้วก็นี่ค่ะเพื่อนห้องนี้นี่จะเย็นมากเลยค่ะเพื่อนๆ อยู่ใน Restaurant Depot นะคะ ห้องแช่พวกผักพวกซีฟู้ดนะคะเพื่อนๆ มานี่ก็มาส่วนที่เป็นซีฟู้ดนะคะเพื่อนๆซีฟู้ดนี่ก็จะเป็นพวกกุ้ง แช่แข็งนะคะ นี่ก็แช่แข็งนะคะเพื่อนๆ จะมีหลายขนาดนะคะ แล้วแต่ความ ที่เราจะนำไปใช้เป็นวัตถุดิบนะคะ ขายให้ลูกค้านะคะ ออกจาก Restaurant Depot ก็มาที่ อีกร้านหนึ่งนะก็คือ Costco นะคะ ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่ขายปลีกขายส่งนะคะเพื่อนๆเป็นร้านใหญ่ที่มาประจำนะคะ